คุณพิมพ์นะครับ ถ้าไม่ชอบก็อยู่นิ่งๆครับ นะฟังอย่างเดียวครับไม่ต้องพูดเยอะครับอย่าเยอะนะครับ อันนี้เปรียบเทียบให้ฟังครับ อันนี้ใคร 909P เมื่อคืนโดนปู่มหามุนีด่ายังไม่พออีกเหรอครับยังไม่สะใจอีกเลยจะมากราบขอบพระคุณทนายทุกท่านอีก นี่มันช่องลุงพลนะครับ ช่องมนโอมครับไม่ใช่ช่องทนายครับ ถ้าอยากเข้าไปช่องทนายก็เข้าไปช่องทนายครับอย่าเข้ามาช่องมนโอมนะครับนี่ช่องมนโอมนะครับ นะ ขอบคุณ 0909P นะครับไม่ต้องเข้ามาเม้นในช่องลุงพลนะครับ
เขาเป็น FC เราตั้งนานแล้วนะ
ไม่เมื่อคืนก็ด่าโดนปู่มหามุนีด่าไปแล้วป้าแตนอาบน้ำไปป้าแตนอาบน้ำไปแต่งตัวให้เสร็จ เพราะฉะนั้นอยู่เฉยๆนะครับไม่รู้อะไรอยู่เฉยๆนะครับ 909P นะ ถ้าท่านคิดดีทำดีนะถ้าเป็นห่วงลุงป้าจริงๆนะครับ คุณต้องเดินสายกลางครับ อย่าไปฟังอะไรมาแล้วคิดอะไรผิดๆนะครับถ้าเป็น FC ลุงพลป้าแตนจริงๆนะครับขอให้เป็น FC ที่เข้าใจจริงๆนะครับ รู้อะไรมานะครับ ท่านรู้อะไรมานะเมื่อคืนลุงก็เข้าไปดูนะในช่องปู่มหามุนีนะ โดนปู่มหามุนีด่าเนี่ยลุงยังมองว่าเอ๊ะทำไมคุณยังเข้าไปเม้นในช่องเขาอีกนะครับโดนเขาว่าขนาดนั้นทำไมต้องเข้าไปเม้นทำไมต้องเอาตัวเองเข้าไปแลกนะครับ
จำเลยที่หนึ่งยังจำตัวเองได้ไหมคะ ในวันหลังจากที่ ทนายตั้มประกาศถอนตัว คุณสติแตกยังไง คุณนั่งทะเลาะกับคนที่เข้ามาคอมเมนต์ คุณควบคุมอารมณ์ควบคุมสติไม่ได้เลย ทนายจะถอนตัว คุณไม่มีเวลาที่จะไปเคลียร์ไปพบทนายไปคุย สิ่งสำคัญที่สุดคือเรื่องคดีของคุณไม่ใช่หรือ แต่สิ่งที่คุณทำคือ ไลฟ์สดแล้วทะเลาะกับ FC ด้วยการอ่านคอมเมนต์ แล้วก็มีการท้าทายอะไรหลายอย่าง ใครทัดทานก็ไม่ฟัง เมียพยายามจะทัดทานเพราะเมียฉลาดกว่า เมียรู้ว่านี่มันเสียภาพพจน์ แต่คุณก็ ไม่ฟังเมีย นั้นถ้าไม่มีกล้องอยู่สงสัยจะมีการโบกกันเกิดขึ้น อย่างที่ฮีเดว่า ไปถึงที่พัทยาแล้ว ในที่ลานจอดรถที่อะไรแล้วคุณ เกือบจะเตะเมีย คุณยังจำตัวเองตอนนั้นได้ไหม วันก่อนวันที่คุณทวงบุญคุณตาชาญ คุณก็ออกอาการสติแตกแบบนี้นี่แหละ คุณเอาซิมไหน คุณงัดซิมไหนมาใส่หัวคุณน่ะ หรือคุณไปเอาสุนัขที่ไหนมาใส่ปาก หรือจริงๆในปากคุณมีสุนัขอยู่แล้ว แต่คุณปลดตะกร้อออกเท่านั้นเอง จำตัวเองได้ไหม คุณนั่งสอนวันนั้น <laughs> คุณพูดถึงปู่มหามุนี ตัวคุณเองคุณก็เรียกเขาปู่มหามุนี เวลาคุณโกรธกับเขา คุณหักหลังเขา คุณ ฆ่าเขาแล้วเนี่ย คุณมาถามว่า ทำไมถึงเรียกปู่ คุณถามตัวเองสิเพราะคุณตอนนั้นคุณก็เรียกเขาปู่มหามุนีทำไมคุณถึงเรียกเขาว่าปู่ล่ะ คุณนับถือเขาไม่ใช่หรือถึงเรียกเขาว่าปู่คุณยังออกชื่อเขาอยู่เลย ว่าเขาช่วยด่าคนอื่นให้คุณน่ะ ตอนนั้นคุณยังนับถือคุณยังเข้าข้างปู่มหามุนีอยู่ วันนี้คุณ มาตั้งคำถามว่า ทำไมถึงเรียกปู่ไปเอามาจากไหน ถามตัวเองสิชัยพล ถามตัวเองสิคะ คุณน่าจะต้องพยายามฝึกซ้อมสงบจิตสงบใจ และควบคุมอารมณ์ควบคุมตัวเองให้ได้ หน้าไลฟ์สด คุณจะสติแตกยังไงก็ได้ค่ะ อย่างดีคุณก็โดนคนอื่นเขาแคปไปอย่างเงี้ย ดูดคลิปไปแล้วก็เอาไปล้อเลียนเอาไป ด่าทอ แต่ถ้าคุณคุมสติ หน้าบัลลังก์ในห้องพิจารณาคดีไม่ได้แล้วก็ เรือล่องหนแน่นอนค่ะ รับรองเลยว่าผู้คุมคุกจะอ้าแขนต้อนรับคุณ อย่างอบอุ่นที่สุด หัดคุมสติตัวเองให้ได้ อย่าเผลอไปตบหลังแย่งไมค์หน้าบัลลังก์ล่ะ คุณซวยแน่ ดิฉันกำลังหาคลิปเก่าของคุณที่สติแตกในไลฟ์สดอย่างเงี้ยเคยเห็นครั้งหนึ่งเดี๋ยวถ้าเจอเมื่อไหร่จะเอามาให้คุณดูเพื่อที่คุณจะได้ ย้อนรำลึกว่าคุณ เป็นคนอย่างไร ก่อนที่จะมานั่งสอนใคร ขอให้ดูตัวเอง สั่งสอนตัวเองให้ได้ซะก่อน ค่อยไปสอนคนอื่นเขานะ จำเลยที่หนึ่งในคดีฆ่าเด็ก